จะมีร้านไหนรับเติม gamepass บ้างนะ อยากจะเทสทูมากกว่านี้จัง อยากจะเติมคูณ2 gem จะมีร้านไหนรับบ้างนะ ต้องนี่เลย Bubble Shop มีบริการต่างๆมากมาย เช่น เติม Roblox rate 5 ผ่านเซิร์ฟเวอร์ VIP จำหน่าย ID เกมต่างๆ และที่สำคัญบริการ gift item หรือคือกด gamepass นะครับ ซึ่งในวันนี้นะ เราก็คงหนีไม่พ้นจาก map ที่เรารัก แต่ map รักเราหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ บริการกด gamepass Anime Punching Simulator นะ ในวันนี้ผมก็จะมากด gamepass โชว์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นราคานะ ที่เขาบอกว่าเนี่ยอย่างเช่นคูณ2 gem นะ ในวันนี้ผมจะมาซื้อคูณ2 gem จะราคาประมาณ 87 บาท อย่างแรกเลยเราต้องเข้าสู่ระบบนะฮะ แต่ว่าผมยังไม่มีบัญชีเลย จะต้องสมัครสมาชิกก่อน เราก็ใส่ไปเลยนะ สมมุติชื่อผู้ใช้ก็จะเป็นผมจะเอาเป็นอะไรก็ได้1 2 3 4 5 อะไรอย่างงี้นะ ก็ใส่ไปนะทุกคน ก็อีเมลก็เป็นอีเมลของเรา สมมุติอีเมลเราชื่อ qwerty at อะไรก็ว่าไปนะ รหัสผ่านเราก็ใส่รหัสผ่านของเรานะ รหัสผ่านเนี่ยต้องยาวมากกว่า 8 ตัว ซึ่งเดี๋ยวผมขอแล้วเราก็ติ๊กอันนี้แล้วเราก็กดสมัครสมาชิกนะ แต่ผมขอสมัครสมาชิกสักครู่หนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่สมัครเสร็จแล้วนะครับ เขาจะให้เราเข้าสู่ระบบเราก็พิมพ์ไปเลยรหัสผ่านนะ เราก็ผมจะติ๊กไว้นะ เข้าสู่ระบบอัตโนมัติทุกเมื่อ มันจะมีคำเตือนอยู่นะ อาจจะเป็นคำเตือนเรื่อง ID คำเตือนเรื่อง ID Pass คำเตือนการซื้อ Roblox VIP Server แต่ว่าวันนี้เราจะมาซื้อ gamepass นะ gift gamepass กัน เพราะฉะนั้นเราจะมาอ่านตรงนี้ ปิดการยืนยันตัวตน 2 ชั้นก่อน แล้วเช็ครหัสก่อนซื้อทุกครั้งนะ เช็ครหัสนี่เขาน่าจะหมายถึงการปิดยืนยันตัวตนนะหากเข้าระบบขณะที่ทางร้านเข้าดำเนินการแล้วไม่ได้สินค้าทางร้านไม่รับผิดชอบทุกกรณี ก็คือเราห้ามเข้ารหัสนะ จนกว่าเราจะทางร้านจะดำเนินการเสร็จนะ นั้นก็ไปเติมกันเลย ยอดเงินไม่เพียงพอ อ๋อ ผมลืมเติมเงินไปเลยนะ ต่อไปไปที่เติมเงิน โดยการเติมเงินเนี่ยจะเป็นการเติมแบบอั่งเปานะครับ ซึ่งเขาจะสอนวิธีเติมอย่างแรกเลย ให้เข้าไปในหน้าของ True Money Wallet นะ จากนั้นเนี่ยให้กดไปที่คำว่าดูทั้งหมด นี่เห็นไหมดูทั้งหมด แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ย คือกดเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ เลื่อนลงมาข้างล่างจะเจอคำว่าส่งซองของขวัญนะ แล้วเราคลิกเข้าไปที่ส่งซองของขวัญ แล้วก็ใส่จำนวนเงินลงไปกรอก1คน แล้วก็กดสร้าง แล้วก็ส่งลิงก์อั่งเปามาในนี้นะ ซึ่งผมขอทำการสร้างลิงก์อั่งเปามาสักครู่หนึ่งนะครับ ก็มาใส่ ลิงก์อั่งเปาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจากนั้นเราก็กดยืนยันทำการทำรายการนะ เติมเงินจำนวน 87 บาทเรียบร้อยแล้วนะ นี่ จากนั้นนะเราก็จะไปที่บริการ Gift Item เราก็ไปที่ Anime Punching รอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อไปนี่คูณ2เกมนะเดี๋ยวผมจะออกจากรหัส Roblox ของผมก่อนนะครับตอนนี้ผมได้ทำการออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะจากนั้นก็กดซื้อเลย ซื้อไป ชื่อผู้ใช้ในเกม Dark SD24 รหัสผ่านก็ใส่ชื่อของ ทุกคนไปนะครับ เราก็ทำการซื้อ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมันจะเขียนว่ารอคิวนี่เดี๋ยวผมจะลองจับเวลาดูนะวันนี้วันเวลา 11:41 ก็ต้องรอดูสักครู่หนึ่งนะครับ ก็หลังจากเมื่อกี้นะครับผมได้ลืมทำเมลแดงนะจริงๆผมยืนยัน verify ไปอันนี้ผมผิดพลาดเองนะไม่เกี่ยวทางร้านนะครับก็ นั่นแหละฮะเวลาเราทำผิดพลาดนะเราจะคืนเงินให้เรานะครับแล้วเราก็สามารถ กดใหม่ได้นะแต่เราต้องแก้ไขก่อนนะจะมีช่องข้อความเนี่ยเขาจะบอกว่า อย่างเมื่อกี้ผมลืมทำเมลแดงนะเขาจะเขียนกลับมาว่าลูกค้าทำเมลแดงก่อนนะครับ ก็ถือว่าเขาเรียกอะไรอะรวดเร็วมากเลยนะคือเมื่อกี้ผมเพิ่งกดไอ้นี่เองกดซื้อใหม่แล้วมันก็เขาเรียกสถานะกำลังทำรายการเลยถือว่าค่อนข้างรวดเร็วนะสำหรับร้านนี้นะครับ รออีกแป๊บนึงนะผมว่าน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วนะครับใช้เวลาเพียง2นาทีนะครับในการทำรายการสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวก็จะไปดูกันในเกมเลยนะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับมาอยู่ในเกมละจากที่ผมได้ซื้อ gamepass ในส่วนของคูณ2เกมไปนะในตอนนี้ผมได้คูณ2เกมแล้วทุกคนนี่นะก็สำหรับของผมนะเติมไปในเวลาไม่ถึง5นาทีนะครับก็ถือว่าเร็วมากๆเลยเนาะก็ สำหรับร้าน Bubble Shop ก็ขอฝากร้านนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะครับส่วนในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ